สามารถที่ก่อวีรกรรมมาเยอะมากในคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะ มีการโอ้โหพาผู้เสียหายไปเยอะแยะมากมายที่ นะครับกองแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะ มีทั้งไป ดุเจ้าหน้าที่ มีทั้งเรียกเก็บจากผู้เสียหาย เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าได้เงินมาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันอะซึ่งหลักกฎหมายอันนี้ไม่ว่าสามารถเขาหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความพอใจของผู้เสียหายที่จะยินดีที่จะจ่ายเหมือนกับจ้างทวงหนี้นะจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเรื่องของ อันนี้เรื่องของฝีมือของของสามารถเขาอันนี้เราว่าเขาไม่ได้นะ แต่ ถามว่าคลิปเสียงเนี่ยเป็นเสียงสามารถไหม ผมเนี่ยสนิทกับสามารถมา มาตั้งแต่สามารถเป็นตีนเท่าฝาหอยนะ นะครับยืนยันว่าคลิปเสียงที่พรคุยกับสามารถอ่ะ เป็นคลิปเสียงจริงล้านเปอร์เซ็นต์นะ เป็นคลิปเสียงจริงล้านเปอร์เซ็นต์ตัวยงนะครับ นะ มันมาจากสังกัดค่ายเดียวกันกับ นะ ค่ายเดียวกันสังกัดค่ายเดียวกันกับ สอเสือนะครับ สังกัดลุงนะ สอเสือเนี่ยกับผู้หญิงคนนี้เมื่อก่อนอยู่สังกัดค่ายเดียวกัน ทำหาแดกด้วยกันที่แชร์ลูกโซ่ นะ แล้วต่อมา ต่างคนต่างแยกกันตีต่างคนต่างแยกกันเดิน นะ มันคิดว่าสงสัย เป็น ศึก กรุงศรีอยุธยากับ พม่ามั้ง เลยต่างคนต่างแยกกันเดินจากแยกกันตีไปตีจากเหยื่อนะ ผมเนี่ย กับ สามารถเนี่ยรู้จักกันมาหลายปีนะ สามารถเนี่ยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสมัยสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับรู้จักผมเป็นอย่างดีนะ ซึ่ง เมื่อสักครู่เนี่ยทนายตั้มได้มีการเปิดคลิปเสียงสามารถผมอีกแล้วครับท่าน นะ ซึ่ง ผมรู้จักสามารถ ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยนะ ตั้งแต่ยังไม่เข้าการเมือง ได้ดิบได้ดีเพราะอดีตแม่ทัพภาคสามเนี่ย เอามาฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นะจนกระทั่งได้เป็นที่ปรึกษาของ นักการเมืองชื่อดัง แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับ กระทรวงยุติธรรมก็คือท่านสมศักดิ์เทพสุทินแต่ในขณะนั้นเนี่ยยังไม่ได้อยู่กับลุงป้อมต้องบอกว่ายังไม่ได้อยู่กับลุงป้อม จนกระทั่งนะครับ ตอนหลังไม่รู้ลุงป้อมไปหลงเสน่ห์อะไรสามารถผมเนี่ยนะ พอสามารถผมเนี่ยเกลี้ยกล่อมลุงป้อมเนี่ยจนลุงป้อมเคิมเลยนะ นะครับลุงป้อมเคิมเลย นะครับ ทีนี้เนี่ย พอสองแก๊งเนี่ย แยกกันไปตีเนี่ยนะ สามารถเนี่ยผมรู้จักเขาตั้งแต่เขาไปช่วยแชร์ลูกโซ่ที่ ดี เอส ไอ นะ แล้วก็ในขณะที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย เขาได้ใช้อำนาจของเขาเนี่ย ในการเรียกข้าราชการกระทรวงยุติธรรม และข้าราชการ ดี เอส ไอ นะครับ ไปพบที่ห้องส่วนตัวของเขา ครับ ซึ่งแต่ละคนกลัว เพราะสมัยนั้นเนี่ยนะ สามารถเนี่ยดังมากในช่วงที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับซึ่งกระทรวงยุติธรรมใครก็รู้อยู่แล้วนะซึ่งจริงท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านไม่รู้หรอกว่าสามารถไปก่อวีรกรรมเอาไว้ด้วยความ โควต้ามาจาก พรรคร่วมรัฐบาลมาฝากท่านสมศักดิ์เทพสุทินผมต้องบอกก่อนนะครับว่าท่านสมศักดิ์เทพสุทินไม่ได้เป็นคนเอามานะ ไม่ได้เป็นคนเอาสามารถมานะ แต่สามารถมาในนามของโควต้ารัฐบาล ก็คือ อดีตแม่ทัพภาคที่สาม ปัจจุบันเนี่ยอดีตแม่ทัพภาคสามเนี่ยก็เป็นสวนะ พอได้เป็นสวก็หิ้วสามารถเนี่ย ลูกรักมาอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะ แล้วก็มาฝากฝังเป็นผู้ช่วย กรรมการรัฐมนตรีสมัยท่านสมศักดิ์เทพสุทินเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สามารถนี่ก่อวีรกรรมมาเยอะมากในคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะ มีการโอ้โหพาผู้เสียหายไปเยอะแยะมากมายที่ นะครับกองแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะ มีทั้งไป ดุเจ้าหน้าที่ มีทั้งเรียกเก็บจากผู้เสียหาย เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าได้เงินมาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันอะซึ่งหลักกฎหมายอันนี้ไม่ว่าสามารถเขาหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความพอใจของผู้เสียหายที่จะยินดีที่จะจ่ายเหมือนกับจ้างทวงหนี้นะจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเรื่องของ อันนี้เรื่องของฝีมือของของสามารถเขาอันนี้เราว่าเขาไม่ได้นะ แต่ ถามว่าคลิปเสียงได้เป็นเสียงสามารถไหม ผมเนี่ยสนิทกับสามารถมา มาตั้งแต่สามารถเป็นทีมท่าฝาหอยนะ นะครับยืนยันว่าคลิปเสียงที่พรคุยกับสามารถอ่ะ เป็นคลิปเสียงจริงล้านเปอร์เซ็นต์นะ เป็นคลิปเสียงจริงล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมยืนยันนะครับว่า สามารถเนี่ยจะไปฟ้อง นะครับ ตามข้อหาดักฟังทางโทรศัพท์เนี่ย สามารถต้องไปอ่านสำนักงานคณะปฏิรูปนะ คำสั่งคณะปฏิรูป นะผมเคยโดนทนายตั้มเนี่ย ฟ้องมาสี่คดีเรื่องของการดักฟังโทรศัพท์ พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องพนักงานอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง เนื่องจากว่าการดักฟังโทรศัพท์ จะต้อง มีบุคคลสามฝ่าย นะผมจะสอนมวยสามารถหน่อยนะครับ ถ้าสมมติ ผม คุยกับ พี่น้องประชาชน กับใครก็ได้ในกรในขอก็ได้นะครับ นะ เราคุยโทรศัพท์กันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบันทึกเสียง อันนี้ถือว่าไม่มีความผิดตามคณะปฏิรูป ไม่ใช่เป็นข้อหาดักฟังโทรศัพท์ แต่หากว่าในระหว่างที่มีการสนทนากันระหว่างอัจฉริยะ กับพี่น้องประชาชนคนใดคนหนึ่ง และมีบุคคลที่สาม มาเอาโทรศัพท์อัดเสียง อันนี้นะครับจะเข้า ข้อหาดักฟังโทรศัพท์ เมื่อคุณไม่ผิดไม่มีความผิดดักฟังโทรศัพท์ คุณก็จะไม่มีความผิด นะครับในคดีที่สามารถจะไปแจ้งความวันพฤหัสนี้แต่อย่างใด สามารถมาดูเอกสารผมได้นะครับที่สั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องตำรวจสั่งไม่ฟ้อง นะ ไปดูคดีพี่แป๊ะจักรทิพย์ชัยจินดาก็ได้ กับท่านวีรชัยทรงเมตตาหรือเป็นพระวีรชัยไปแล้ว คดีนี้ก็เหมือนกัน พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีถึงที่สุดเช่นเดียวกัน คดีพี่ใหม่สุชาติธีรสวัสดิ์ มีการฟ้องรองผู้การนครบาลรองผู้การ ภาคเก้า นะครับหรืออดีตรองผู้การเพชรบุรี ในข้อหาดักฟังโทรศัพท์เช่นเดียวกันมีการออกหมายจับโดยพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวัน นะครับจับ ออกหมายจับรองผู้การเพชรบุรี ในข้อหาดักฟังโทรศัพท์ นะครับผลปรากฏว่าพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องพนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ แล้วก็คดีถึงที่สุดไปแล้วก็คือสั่งไม่ฟ้องนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามที่จะไปแจ้งความข้อหาดักฟังโทรศัพท์เนี่ย จะต้องเป็นบุคคลที่สามนะครับที่เป็นผู้บันทึก เสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ ระหว่าง A กับ B ถึงจะเข้าผิดกฎหมายข้อหาดักฟังโทรศัพท์ ถ้ามีการสนทนาระหว่างคู่ความด้วยกันเอง และมีการบันทึกเสียงทั้งสองฝ่ายคนใดคนหนึ่ง และส่งไปให้คนอื่นเปิดเนี่ย นะครับถือว่าไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับ เช่นเดียวกับหมาแก่นะครับ ถ้าเกิดว่า หมาแก่เนี่ยเอาจากคนที่ดักฟังโทรศัพท์ไปเปิดเนี่ย หมาแก่ก็จะมีความผิดในการเผยแพร่ นะครับ เผยแพร่ซึ่งจะมีความผิดตามคณะปฏิรูปนะ แต่หากว่ามีคนใดคนหนึ่งบันทึกเสียงเอง แล้วส่งให้หมาแก่ แบบนี้หมาแก่ไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับ นะอันนี้คือ เดี๋ยวจะบอกข้อกฎหมายทุกคนรู้ จะผิดต่อเมื่อมีบุคคลที่สามถ้าสองต่อสองไม่มีความผิดนะครับใช้ทุกคนสามารถบันทึกเสียงได้ไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในขณะนี้ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าบริษัทtheiconกรุ๊ปเนี่ย มันมีความสลับซับซ้อนมากผมรับหน้าที่ ในการติดตามจากผู้ใหญ่ ให้ไปทำการยึดใบอนุญาต ตลาดขายตรงของ ดิไอคอนกรุ๊ป นะครับผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้เสียหาย บางคนมาว่าผมว่าทำไมไม่ไปร่วมกับ ทนาย นะครับเดชาทนายตั้มหรือทนายทุกคน ผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศแล้วก็เรียนพี่พี่ข้าราชการตำรวจทุกท่านว่า ผมรับผิดชอบในการยึดหัวใจของ theicon Group ก็คือยึดใบอนุญาตตลาดขายตรง หากเรามีการยึดใบอนุญาตตลาดขายตรงได้นะครับ เราก็จะทำให้ธุรกิจของ theicon Group เนี่ย ต้องล่มสลาย ต้องหยุดกิจการ แม่ทีมก็ไม่สามารถไปหลอกใครได้อีกแล้ว นะครับทุกคนจะต้องหยุดกิจการในการขายสินค้าทุกชนิดเพราะไม่มีใบอนุญาตตลาดแบบตรงแล้วจะไม่สามารถหาเครือข่ายสมาชิกจะไม่สามารถขายสินค้าได้แม้แต่ชิ้นเดียว ดังนั้นเมื่อเราทุบหัวใจของ theicon Group ก็คือนายพรนะครับ กับพวกเนี่ย เท่ากับว่าเป็นการล่มสลายของ theicon Group นี่คือหน้าที่ของผม ในการรับผิดชอบของผม เมื่อผมมีการทำหนังสือ ร้องไปที่สคบ ให้มีการยึดใบอนุญาตของ theicon Group ซึ่งมีความผิดตามมาตรา สิบเก้า นะครับ แล้วก็สคบมีหน้าที่ตรวจสอบ นะครับหลังจากที่มีการรับจดทะเบียนตลาด แบบตรงโดยอำนาจของคณะกรรมการ นะครับ